คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเป็นการดีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะโมทนาพระคุณพระเจ้า ข้าแต่องค์ผู้สูงสุด ที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระองค์ และที่จะประกาศความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้าและความสัตย์สุจริตของพระองค์ในกลางคืน เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเดียวที่สมควรรับการยกย่องพระองค์ทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายขอบคุณพระองค์สำหรับคำสั่งสอนว่ากล่าวและคำตักเตือนซึ่งทรงตรัสผ่านมาทางพระวจนะของพระองค์ เหตุเพราะที่ใดๆที่ไม่มีการเผยธรรมประชาชนก็ละทิ้งความยับยั้งชั่งใจเสีย และคนที่รักษาธรรมบัญญัติจะเป็นสุข ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเมตตาประทานสิทธิปัญญาและความเข้าใจผ่านทางการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ในแต่ละสถานการณ์ที่ข้าพงหลายจำต้องเผชิญพระบิดาเจ้าข้า โอข้าแต่พระเจ้าบุคคลที่ถูกตักเตือนบ่อยๆแต่ยังแข็งคอประเดี๋ยวก็จะหักรักษาไม่ได้ และเป้าหมายของทุกๆคนที่ไม่เชื่อฟังพระดำรัสของพระองค์และผู้ที่ปฏิเสธข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์ก็จะจบลงที่บึงไฟนรกเหตุเพราะการดำเนินชีวิตแต่ละวันพัวพันกับราคะตัณหาทางโลก ทั้งยังได้ดูหมิ่นพระวจนะของพระเจ้าทำบาปซ้อนบาป ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายขอมอบถวายใจไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ และขอทรงบรรจุพระธรรมของพระองค์เข้าไปในจิตใจของทุกๆคนที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ โอข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดประทานความสำเร็จในหน้าที่การงานและขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆกิจการท่ามกลางประชากรทุกๆคนที่ยำเกรงต่อพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองลูกหลานในแต่ละครัวเรือนให้รอดพ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งปวงขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเร้าใจพี่น้องคริสเตียนไทยให้ทุกๆคนรักในการภาวนาพระคำของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนรักในการประกาศเป็นพยานเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าและพูดถึงพระองค์ในทางที่ถูกต้องด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน